สวัสดีเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการผสมคำสระเอากันนะคะ สระเอานี้ประกอบด้วยสระเอกับสระอา เอ อา รวมกันเป็นเอา เอ อา เอา เอ อา เอา สระตัวนี้คือสระเอา ตัวนี้ก็สระเอา ตัวนี้ก็สระเอา ทีนี้เราจะมาดูเรื่องการผสมคำนะคะ การออกเสียงสระเอากันนะคะ ตัวแรก ขอ เอา เขา เวลาเขียนเราจะสะกดว่าขอ เอา เขา คือพยัญชนะต้นจะขึ้นก่อนแล้วตามด้วยสระเอา แต่เวลาเราเขียนเราจะต้องเอาพยัญชนะ คือตัวขอไข่เนี่ยไปใส่ไว้ตรงกลาง ไอ้ที่ขีดขีดไว้เนี่ยคือเพื่อที่จะให้เราเอาตัวพยัญชนะเข้าไปใส่ ก็จะเป็นขอ เอา เขา เห็นไหมคะ ขอไข่จะอยู่ตรงกลางแล้ว ต่อไป ชอ เอา เฉา ถอถุง ถอ เอา เถา สอ เอา เสา หอ เอา เหา กอ เอา เกา ดอ เอา เดา ตอ เอา เตา อ เอา เอา มอ เอา เมา รอ เอา เรา งอ เอา เงา ทอ เอา เทา เมื่อเรารู้ตัวผสมแล้วนะคะ พยัญชนะแล้ว สระแล้ว เราก็มาดูตัวเขียน ลองสะกดดูนะคะ ขอเอา เขา ชอเอา เฉา ถอเอา เถา สอเอา เสา หอเอา เหา กอเอา เกา ดอเอา เดา ตอเอา เตา อเอา เอา มอเอา เมา รอเอา เรา งอเอา เงา และทอเอา เทา เมื่อเราสะกดได้เราลองมาอ่านคำดูนะคะ เขา เฉา เถา เสา เหา เกา เดา เต้า เอา เมา เรา เงา เทา สะกดดูนะคะ